5อันดับนักมวยมาแรงชกเก่งน่าจับตาใน ONE Championship ปี 2025 จะมีใครกันบ้าง จะมีคนที่เพื่อนๆเล็งไว้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน อันดับที่ 5 จรัสชัยแม็กจันดี ขึ้นชกในรายการ ONE ลุมพินีครั้งแรกก็ได้รับโบนัสไปเป็นที่เรียบร้อย จากการเอาชนะเพชรวังหินไปได้ในยกที่ 1 โดยใช้เวลาชกแค่ 2 นาทีกับอีก 1 วินาทีก็สามารถปิดเกมได้แล้ว อันดับที่ 4 ฟ้าลิขิตนายกจอยปาจีน ทีมเพชรหนุ่มน้อยส่งเข้าประกวดเด็กหนุ่มอายุ 18 ปีจากพัทลุงไฟต์แรกในมวย ONE ลุมพินีจริงอยู่ที่โดนนับไปถึง 2 ครั้ง แต่ก็ยังพลิกล็อกสามารถเอาชนะทางด้านของหนึ่งธรณีพอหอมกลิ่นมาได้ในการน็อกยกที่ 3 และอันดับที่ 3 ก้องศึกแฟร์เทคขึ้นชกในรายการมวย ONE ลุมพินีมาแล้ว 9 ครั้ง ชนะ 6 แพ้ไป 3 ด้วยตอนนี้อายุเพียงแค่ 24 ปี เลยมองว่าด้วยสถิติแบบนี้ยังไงก็ไปได้อีกไกลอย่างแน่นอน อันดับที่ 2 บรรลือโลกสิทธิ์วัชรชัย ผลงานใน ONE ลุมพินีโดดเด่นแบบสุดๆ ขึ้นชกไปแล้ว 3 ครั้งชนะน็อกได้ทั้ง 3 ครั้ง จึงกลายมาเป็นนักมวยอีกคนที่มองว่าอนาคตมีแววได้เซ็นสัญญา ONE ใหญ่อย่างแน่นอน อันดับที่ 1 นาบิลอานานต้องยอมรับแล้วครับว่านี่คืออันดับที่ 1 ใน list ของนักชกที่น่าจับตามองของใครหลายๆ คน ผ่านการชกกับนักมวยระดับแนวหน้ามาแล้วนับไม่ถ้วน ตอนนี้ก็ได้เป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทด้วยอายุเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้น จึงถือว่าเป็นนักมวยที่มีอนาคตไกลอีกคนหนึ่งที่แฟนหมัดมวยกำลังจับตามอง เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ 5 อันดับนักมวยมาแรงชกเก่งในมวย ONE Championship ปี 2025 นี้ มีนักมวยคนไหนถูกตาถูกใจกันบ้างไหมติดตามอนาคตของนักมวยทั้ง 5 คนไว้ให้ดี ว่าจะมีใครที่หลุดขึ้นไปต่อยใน ONE ใหญ่ในอนาคต อย่าลืมกดติดตามไว้รอดูความสำเร็จของพวกเขากันด้วยนะครับ